ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดูหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ เปิดไปได้เปิดทุกวันก็เปิดครึ่งเดียวนะครับ แต่เผอิญนะครับร้านมาบอกว่าให้เบานะครับ เขาประชุมนะครับ ผมก็งงว่าประชุมยังไงฮะ นะศาลาก็อยู่ห่างจากบ้านนะครับ ห่างไปฝั่งนู้นนะครับห่างไปตั้งเป็นโลนะฮะ เนี่ยครับ เปิดครึ่งเดียวนะครับ ชุดเนี่ยครับ ก็ที่ถ่ายในคลิปให้ท่านเห็นบ่อยๆนะครับ เขามาบอกนะเขามาบอกให้เบาลงนะครับ ผมก็งงครับก็เลยอ่ะเบาไปครับ นี่ครับ เปิดก็ใช่ว่าจะได้เปิดทุกวันนะเนี่ยเอ่อ เพิ่งกลับมาจากโคราชได้ไม่กี่วันนะฮะ ก็ นี่ครับ กลับมาจากโคราช ก็ กลับมาถึงเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวันอาทิตย์นะ ก็วันนี้ก็เพิ่งเปิดนะครับ ครับเปิดก็ ไม่ถึงห้านาทีฮะเขาบอกให้เบาฮะ ก็เขาบอกให้เบาก็เบาครับเพราะไม่รู้จะทำไงฮะ เนี่ยครับ เปิดก็ไม่เปิดแรงเปิดครึ่งเดียวครับ นี่ครับ เครื่องเสียงเล็กๆบ้านๆนะฮะ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ